เดิน
Rabe.
Gehen
Baustelle.
Gehen คุณกรุณาเดินต่อไป Gehen Sie bitte weiter. Gehen Sie bitte weiter นะคะ คุณกรุณาเดินต่อไปนะคะ Gehen Sie bitte weiter. Weiter ก็คือต่อไปนะคะ ไกลออกไปนะคะ ไปต่อนะคะ weiter เธอกรุณาเดินต่อไปนะ บอกคนที่เราสนิทนะคะ ก็คือเธอเดินต่อไปนะ Gehst du bitte weiter นะคะ เธอกรุณาเดินต่อไปนะ bitte ก็คือกรุณานะคะ Gehst มาจาก gehen นั่นเอง ผันตามประธานที่เป็น du ยืนขึ้น aufstehen aufstehen ยืนขึ้น เป็นกริยาแยกได้นะคะ เวลาใช้ให้แยกด้วยเนาะ คุณกรุณายืนขึ้นด้วยค่ะ คุณกรุณายืนขึ้นด้วยครับ Stehen Sie bitte auf. Stehen Sie bitte auf. กรุณายืนขึ้น คำกริยายืน aufstehen นะคะ เวลาใช้เอา auf ไว้ข้างหลัง stehen ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ auf ไว้ข้างหลังนั่นเอง กริยาแยกได้ จำว่ากริยาแยกได้ค่ะ เอาคำขึ้นต้นไว้ข้างหลังนั่นเองนะคะ เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งครับนะคะ ได้ทั้งสองอย่างนะคะบ้านเรา เพราะว่าเยอรมันค่ะ มันได้ทั้งค่ะทั้งครับเลยนะคะ เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งครับนะคะ Nehmen Sie bitte Platz. Nehmen Nehmen Sie Sie ก็คือคุณ Nehmen Sie bitte Platz. Nehmen Sie bitte Platz. เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งครับ กรุณาเงียบๆหน่อยค่ะ กรุณาเงียบๆหน่อยครับ Seien Seien Sie bitte ruhig. Seien นะคะ ท่องคำศัพท์ไว้เลย ruhig นะคะ แปลว่าเงียบนั่นเองนะคะ Seien Sie bitte ruhig. Bitte ก็คือกรุณานะคะ ruhig ก็คือเงียบ กรุณาเงียบๆหน่อยค่ะ กรุณาเงียบๆหน่อยครับ Seien Sie bitte ruhig. หรือจะบอกอีกแบบก็ได้นะคะ หรือจะบอกว่า คุณคะกรุณาอย่าพูดเสียงดังนะคะ เอ่อ ไม่พูดเสียงดังนะคะ
Radio
Bitte sprechen Sie nicht laut.
bitte.
Laut นะคะ Bitte sprechen Sie nicht laut.
จำคำศัพท์ค่ะ เสียงดัง loud นะคะ จำแบบไม่ลืม จำแบบภาษาอีสานจ้ะ นึกถึงเล้าเก็บข้าวบ้านเฮาเนาะ เออ นึกถึงเล้าเก็บข้าวโลด นั่นล่ะ loud นะคะ ออกเสียงทอทหารข้างหลังนิดนึง loud แปลว่าเสียงดัง